สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวัน วันนี้เราจะมาเล่านิทานให้ฟังกันก่อนนอนนะคะ จะพาทุกคนหายเข้ามาในโลกของการ์ตูนและจินตนาการ ไม่มีใครไม่รู้จัก Winnie the Pooh แล้วก็ Piglet นะคะ นิทานที่จะเล่าในวันนี้มาจากหนังสือชื่อ Read Along เป็นหนังสือนิทานสองภาษานะคะ ชื่อเรื่องในวันนี้คือ Winnie the Pooh and the Blustery Day Winnie the Pooh และวันพายุหมุน อ่า เรามาลองฟังกันเลยค่ะ Winnie the Pooh, or Pooh for short, lived with his friends in the Hundred Acre Wood. One very blustery day, when the winds decided to stir things up, Pooh went to visit his thinking spot. วินนี่เดอะพูนะคะ หรือที่เรียกสั้นๆว่าพูอาศัยอยู่กับพ้องเพื่อนในป่า หนึ่งร้อย เอเคอร์ วันที่มีลมแรงวันหนึ่ง ลมพายุก็พัดทุกสิ่งทุกอย่างหมุนติ้วไปหมดเลย พูออกไปเยือนที่มุมหนึ่งโดยใช้ความคิดของเขา As Pooh sat there, trying hard to think of something, up popped his friends Gopher. Says Pooh, if I were you, I'd think about skedaddling out of here. It's Wednesday, see? ขณะที่พูพยายามคิดอะไรอยู่นั้นน่ะ ก็มีเพื่อนชื่อโกเฟอร์ ก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็พูดว่า นี่พู ถ้าฉันเป็นนายอะนะ ฉันคงคิดเผ่นมาจากที่นี่แล้วล่ะ พายุจะมาหรือเปล่า Pooh thought that sounds like a lot of fun. Then I think I shall wish everyone a happy Wednesday. And I begin with my dear friend Piglet. พูก็คิดว่า นั่นฟังดูช่างน่าสนุกทีเดียวนะ ฉันขอให้ทุกคนน่ะ สุขสันต์กับวันลมแรง ฉันเริ่มคิดถึงเพื่อนรักของฉันแล้วล่ะ ก็พิกเลตไงล่ะ The wind was blowing very hard as Pooh near Piglet's house. Happy Wednesday, Piglet. I see you are sweeping leaves. Yes, Pooh, but it's hard. It's a very unfriendly wind.
ลมกำลังพัดอย่างหนักหน่วง ขณะที่พูใกล้ถึงบ้านของพิกเลตละ สุขสันต์วันลมแรง พิกเลต กวาดใบไม้อยู่เหรอ ใช่เจ้าพู แต่มันลำบากจังเลยอะลมเนี่ย มันไม่เป็นมิตรเอาซะเลยนะ Just then, a big gust blew Piglet up into the air. Pooh watched in surprise. Where are you going, Piglet? I don't know, Pooh. Oh dear! Pooh tried to help, but when he grabbed Piglet's sweater, it began to unravel. ทันใดนั้น ลมก็หอบพิกเลตพัดลอยขึ้นไป พูก็มองอย่างแปลกใจ นายจะไปไหนนะพิกเลต ไม่รู้สิพู โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว พูก็พยายามช่วย แต่พอเขาคว้าชายเสื้อของพิกเลต มันก็เริ่มที่จะรุ่ยออกมา Piglet flew like a kite over the countryside, with Pooh dragging behind. The two went right through Eeyore's house and the rabbit carrot patch. Piglet ลอยอยู่เหมือนว่าวอยู่เหนือชนบท โดยมีพูดึงอยู่ข้างหลัง ทั้งคู่ผ่านบ้านของอียอ และแปลงแครอทของ Rabbit แล้วมาพักกันไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เราไปลุ้นกันต่อว่า ต่อไปเนี่ยเรื่องราวจะเป็นอย่างไร แล้วก็พิกเลตจะลอยไปถึงไหนนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันนิดนึงค่ะ Vocabulary one blustery ลมแรง two spot จุดหรือมุม three skedaddling out คำนี้อ่านยากนิดนึงนะคะ skedaddling out มาจาก verb คือ skedaddle four Wednesday วันที่มีลมแรง five wish คือปรารถนาหรือขอพรนะคะ six sweeping กวาด seven unfriendly ไม่เป็นมิตร eight surprise ประหลาดใจ nine grab จับ ยึด ฉวย ten sweater เสื้อกันหนาว eleven countryside ชนบท twelve dragging การลาก และ last word นะคะ thirteen patch แปลง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อคลิปหน้านะคะ To be continued. See you. Thanks. Bye.